วันนี้ขอพาดูรถอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะนี่ฝนฉ่ำจริงๆนะทุกคน คันนี้เป็น Vios นะคะ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะจะบอกว่าผ่อนเพียง สามพันเก้าร้อยสิบเก้า บาท ใช่แล้วได้ยินถูกต้องแล้วค่ะ คันนี้นะคะได้ล้อเดิมศูนย์ที่เขาแบบล้อเขาสวยอยู่แล้วอะทุกคนเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะคะ พร้อมยางคุณภาพดีเปิดท้ายมาดูกันนี่นะคะ ภายในคือแบบใสสะอาดกริบกริบแบบงานดีมากนะคะ คือด้านล่างนะคะ เราก็จะใส่อุปกรณ์ เอส โอ เอส ยางอะไหล่ไว้ให้ สวยกริบทุกจุดทุกคน นี้เลยนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะพรมลายฉลุนะคะ ยืดหยุ่นได้ดีนะคะ นั่งได้สบายด้วย ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ และพลอยก็มีรถสวยๆนะคะ ให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆนะ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่างนะคะ และเรามีโปรโมชั่นฝนกระหน่ำ summer sale เอ๊ยยังไง <laughs> โปรโมชั่นฝนกระหน่ำนะคะ ที่จะช่วยให้ทุกคนนะคะได้ออกรถง่ายขึ้น วันนี้เราจองกัน หนึ่งพัน บาทนะคะ แถมให้ สองหมื่น จอง หนึ่งร้อย นะคะ แถมให้ เก้าพัน ทุกคนนะคะ เอาไปยืดหยุ่นใช้งานนะคะ ใช้เงินในเคสของตัวเองได้เลยนะคะ วันนี้ขอพาดูรถอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ นี่ฝนฉ่ำจริงๆนะทุกคน คันนี้เป็น Vios นะคะ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะจะบอกว่าผ่อนเพียง สามพันเก้าร้อยสิบเก้า บาท ใช่แล้ว ได้ยินถูกต้องแล้วค่ะ สามพันเก้าร้อยสิบเก้า บาท ได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ สำหรับ Toyota Vios นะคะ ก็เป็นรถ สี่ ประตูนะคะ คันนี้ได้เดิมๆทุกจุด ได้เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สี่ สูบด้วยนะคะ กระจังหน้าของเขาเป็นกระจังหน้าลายเส้นโครเมียมแบบนี้ พร้อมโลโก้ Toyota นะคะ ตาไฟยังใสๆอยู่เลย คันนี้นะคะ ได้ล้อเดิมศูนย์ที่เขาแบบล้อเขาสวยอยู่แล้วอะทุกคน เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะคะ พร้อมยางคุณภาพดีปีใหม่เดสโตนค่ะ ด้านข้างกระจกปรับไฟฟ้าค่ะ พร้อมไฟเลี้ยวที่แก้มข้างตรงนี้เลย มือจับนะคะ จะเป็นมือจับ All New Vios ตรงรุ่นแบบนี้ค่ะ เป็นมือจับโครเมียมนะคะ ที่จะช่วยทนุถนอมสีรถตรงนี้นะทุกคน นี่รถพลอยนะไม่มีรองโครเมียมจะบอกว่าตรงเนี้ยไปหมดแล้วลายหมดแล้วนะคะ แต่ตรงเนี้ย จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ ช่วยทนุถนอมตัวรถนั่นเองนะคะ มาดูกันที่มุมด้านหลังนะ นี่ถ่ายไปก็ตากฝนไปนะทุกคนนะคะ โอเค Vios นะคะ คันนี้ก็มีคิ้วโครเมียมด้านหลังนะคะ มีสปอยเลอร์เล็กๆมาให้ด้วยภายในจุของจุๆได้เยอะแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สำหรับภายในนะคะ ห้องสัมภาระมาดูกันจ้า นี่เลย มาดูกัน เปิดท้ายมาดูกันนี่นะคะ ภายในคือแบบใสสะอาดกริบกริบแบบงานดีมากนะคะ คือด้านล่างนะคะ เราก็จะใส่อุปกรณ์ เอส โอ เอส ยางอะไหล่ไว้ให้ สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่ารถเคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมาหรือเปล่าให้ดูว่าน็อตเดิมๆทุกจุด เดิมทุกสิ่งเดิมทุกตารางนิ้วเลยนะคะ คันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆ เอาล่ะไปดูกันต่อนะคะ ที่ที่นั่งผู้โดยสารกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ เริ่มจากแผงประตูนะคะ soft touch นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพื้นผิวนะคะ แบบเดียวกับพรมในรถนั่นเองนะคะ ให้ดูว่ารถคือ สวยกริบทุกจุดทุกคน นี้เลยนะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะพรมลายฉลุนะคะ ยืดหยุ่นได้ดีนะคะ นั่งได้สบายด้วย แผงประตูนะคะ จะเป็นล็อกออโต้นะคะ ล็อกไฟฟ้าแบบนี้มาให้ด้วยนะจ๊ะ ที่นั่งนะคะ คู่หน้าก็เป็นชุดเดียวกันลายเดียวกันกับที่นั่งทั้งหมดเลยนะคะ ในรถ ได้พวงมาลัยถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส มาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เลย นี่ค่ะ และ Vios นะคะ ก็เป็นกิมมิคนะคะ สไตล์และไฮไลท์ของเขาคือ เรือนไมล์ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะ แต่เลื่อนไปอยู่ตรงนี้แทนนะคะ เป็นดีไซน์ของเขาเลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาแหละนะคะ เรือนไมล์อยู่ด้านนี้นะคะ ไฟฉุกเฉิน นี่แล้วก็ให้ดูว่าช่องแอร์เขาจะเป็นแนวนอน ในส่วนของด้านข้างจะเป็นช่องแอร์ทรงกลมแบบนี้ค่ะ ตรงกลางคอนโซลนะคะ เพื่อนๆยังเสียบแผ่น ซี ดี ได้ กดปุ่มเลื่อนหา เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะคะ กดปุ่มใช้งานตรงนี้นั่นเองนะคะ ปรับแรงลมที่ทางอุณหภูมิได้ง่ายๆนะคะ ที่ สาม ปุ่มนี้นะคะ ที่วางของของเขามีซ้ายและขวาตรงนี้ตามสไตล์ของ Vios เลย และคันนี้เพื่อนๆจะได้ขับเกียร์ธรรมดาที่ขับง่ายกว่าสนุกกว่านะ ที่วางแก้วนะคะ มีให้หลายที่มาก คือวัสดุทุกอย่างยังเลี่ยมๆอยู่เลยอะ book service ก็ติดรถมาให้ ภาษีพรบเดี๋ยวเราต่อให้นะคะ ไฟส่องสว่างหน้าเก๋ง ไฟส่องสว่างกลางเก๋งทุกอย่างมาให้ครบ พร้อมใช้งานจริงๆอ่ะ สวยมากเลยทุกคนนะคะ และคันนี้ค่ะสำหรับใครที่ขับเกียร์ธรรมดาได้ พี่พลอยบอกว่าจะคุ้มมากๆเลยนะคะ พิเศษเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดที่ สามพันเก้าร้อยสิบเก้า บาทค่ะ ฝากกันไว้ด้วยกับคันนี้ค่ะ Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า เกียร์ธรรมดา รถสวยกริบแบบนี้นะคะ มาออกรถกับพลอยกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ